ก้อยไต่ก้อยไต่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาพ้อกับก้อยไต่ ก้อยไต่ก้อยไต่ก้อยไต่ครับผม มื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งก้อยไต่แมงกินูนเนาะครับผม ตามรับชมรับฟังได้เลยครับผม ก้อยไต่ก้อยไต่ การม่วงย่ำเนาะ ก้อยไต่ ทำยังไง ก้อยไต่เอาแบบเอาแมงกินูนมา แมงกินูนไปล้างก่อน แล้วยำหมกม่วงก่อน เห็นหมกม่วงแล้วทำได้แจก แมงกินูนแดงแล้วครับเนาะเป็น ยำมะม่วงก่อนครับผม คล้ายๆกุ้งเต้นนะครับก้อยไตเนาะกุ้งเต้น แนะนำมะม่วงเขาแกงด้วยครับเป็นเปรี้ยวพอดี เสร็จแล้วเอาแบบเด็ดปีก นี่ครับแมงกินูนครับผมเอากระยำหมกม่วงเนาะมาเด็ดปีกกันเลยครับผม ม่วง เด็ดปีกแมงกินูน นี่ครับ เด็ดปีกแมงกินูนครับ หมดกัด <laughs> เป็นแง่ไข่มดแดงมากครับผม ไข่มดแดงกับลาเลย ในแต่ ไข่อันนั้นมัน ไข่หน่อยมัน แมงกินูนนี่ก็ย่ามถึงย่ามมันเนาะครับผมย่ามนี่ก็ย่ามแมงกินูนเนาะ เราก็ทำการเด็ดปีกมันก่อนครับ เด็ดปีก นี่ครับ ปีกเนาะ แมงกินูนก็ สามารถทำได้หลายเมนูเนาะครับผมเนาะ หลายเมนูมากเลย แต่อีสานบ้านเราก็ เอามาแกง มาทอดมาขั่วเนาะครับเนาะ แกงมาทอดมาขั่ว แล้วก็มาก้อยมาป่นนะครับผมเฮ็ดได้หมดทุกแนวเลยครับ พูดถึงก็เป็นของหายากนะครับผมเนาะ ของหายากทั้งหลาย ของหากินยากครับผม ปีหนึ่งก็มีเทื่อหนึ่งเนาะ พอถึงหน้า เดือนเมษาขึ้นไปนี่ เขาจะอยู่ในดินแล้วเด้อครับ เขาจะแบบไปอยู่ในดินครับ เป็นขี้นูน ตอนนี้เขาออกมาหากินครับ ก็บางคนเขาก็ไปขุดเอาก็ได้ครับ ยามนี้ก็ขุดได้ครับ แต่ว่าเอาไปไต่ขี้นูนมันก็สิ ไปไต่มันจะได้เร็วกว่านะครับเนาะ พวกต้นลำดวนพวกนี้ครับ ต้นลำดวนมันสิไปกัดกินต้นลำดวนเนาะ นี่ มันก็สิไปกิน ถ้ามีลมแรงมันก็บ่ตกนะครับเนาะ เวลามันเกาะอยู่จั่งซี้มันก็บ่ตก เวลาเราไปแหย่มันนะครับ ไปเอาไปไต่นะครับ มันก็สิบ่ตก มันสิเกาะแน่นเลยครับ ถ้าลมบ่มีจั่งซี้ เวลาเราไปไต่มันก็ตกป๊อก ตกป๊อกนะครับผมเนาะ
มันจะซอยผัก เขียงกับเหนียว
ก้อยไต่นี่เราก็สิมีใบผักหอมเปรย์เนาะครับเนาะ ใส่ผักหอมเปรย์ ผักหอมเปรย์ หัวหอม บักพริกนะครับ บักม่วง บักม่วงสับเนาะครับเนาะ สับเป็นตอนๆ เนาะครับผม หัวหอม ใส่หัวหอมนำนะครับผม ก้อยไต่ ก้อยกุ้ง ก้อยไต่ครับ ลักษณะเดียวกัน ปีกนี่มันก็ออกคิวๆ นะครับผมเนาะ ปีกมันเราก็ต้องการทำการเด็ดมันออกนะฮะ ถ้าจั่งใดก็ขอฝากคลิปนี้นำเด้อครับ กับพี่กับน้อง
พอละละ อันนี้ก้อยไต่นะ
ครับ เราก็แกะปีกนี่ครับ ก็สิได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ เป็นแนวๆ จั่งซี้ครับ
อ่ะ
อันนี้เราก็เตรียมเครื่องปรุงก่อนนะครับ ก็ใส่ผงชูรสเนาะครับเนาะ ก็ข้าวคั่ว บักพริกนะครับผม พริกก็น้ำปลา ปลาแดกใส่เลยครับผม นี่ครับ ก็สิเป็นประมาณนี้นะครับผม ลูกๆเราก็ นี่ครับ ก็อันนี้ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมเนาะ ก็ ใส่เครื่องปรุงเข้าไปก็สิมี ผักหอมเปรย์เนาะบักพริกสดเนาะแล้วก็ นี่ครับ ทำเอา จีนูนใส่เข้าไปครับ นี่ครับผม ก้อยไต่นะครับผมเนาะเอาใส่บักม่วงเข้าไป นี่ครับ ก้อยไต่ก้อยไต่ครับผม รสชาติก็ปรุงเอาตามใจชอบนะครับผมเนาะ นี่ครับน้ำลายแตกบ่ครับ น้ำลายแตกนะครับผม เสร็จแล้วก็ เอาจัดลงจานเลยครับผม เดี๋ยวสิมาซิมสู่พี่สู่น้องครับผม ได้รับชมครับผม ว่าเป็นจั่งใดนะครับผมรสชาติ ครับ ตามมารับชมได้เลยครับ นี่ครับก้อยไต่นะครับผม ครับผม มื้อนี้สิมานี่ครับ กิน แมงจีนูนเนาะ ครับ ก้อยไต่เนาะ มันๆครับผม เป็นมันๆเนาะ ใส่มะม่วง ออกเปรี้ยวๆเนาะ ครับ ครับ ก้อยไต่ครับผม นี่ครับ โอ้ยตายโอ้ยตาย แซ่บครับผมมันๆครับผม เนาะ ครับผม นี่ครับ ถ้าเราบ่มักดิบเราก็ไปคั่วจักหน่อยครับ เป็นก้อยบ่ไต่เนาะ นะครับ ครับ คำโอโอครับคำโอโอ โอ ถ้ามักคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเดี๋ยว สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง แนวแปลกๆนะครับแนวใหม่ๆเนาะ แซ่บๆสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมครับ